ไม่ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆให้ลึกซึ้งนะครับผมผมก็วินกันธเมศนะครับ ก็เมื่อกี้นามสกุลพงษ์ธนไพศาลนะครับ
ค่ะพงษ์ธนไพศาลค่ะขอผู้แนะนำ
ครับครับ ผู้แนะนำก็ปรบมือให้คุณพัดด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็สำหรับผมเองนะครับ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับ เอ่อ การที่เราจะ ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ว่า เรามีเป้าหมายที่อยากจะให้คนที่เรารักอะครับ เพราะผมไม่รู้ว่า ชีวิตเรามันสั้นจริงๆนะ ผมไม่รู้ว่าคนเราจะตายวันตายพรุ่ง อันนี้เราพูดกันเรื่องของ เรื่องของสัจธรรมอะครับ ผมไม่รู้ว่า เรา เราจะอยู่ คือทุกวันนี้ชีวิตมันอยู่ยากจริงๆนะครับ การที่เราจะต้องอยู่แบบโดดเดี่ยวอะครับ อย่างผมเองผมแชร์ให้ฟังแล้วกันว่าผมเองก็ อืม มีแม่คนเดียว นะครับ แล้วก็ เอ่อ มีเชื้อสายจีน
อืม
ทีนี้ ทีนี้ก็แบบ
ถ้ามีแม่หลายคนนี้หนูเครียดนะคะ
เครียดเลยใช่ไหม
โอเค คนเดียวนะคะ
มีแม่บุญธรรมด้วย
โอเคสองคน
ครับ สองคน
โอเคอันนี้ไม่เครียดเข้าใจโอเค
นะครับ ก็จริงๆแล้วก็อยู่ในธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม มา สิบหก ปีนะครับ ก็ยังไม่เคยสำเร็จเลย
อืม
นะครับ แล้วตอนนี้ก็เคย ตอนนี้ก็ทำธุรกิจส่วนตัวครับ สิ่งหนึ่งที่เราเจอปัญหาก็คือเรื่องของการเป็นหุ้นส่วน เมื่อเรารู้สึก เรารู้สึกว่าเรามีรายได้ครับ สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของเงินนะครับ คนที่เป็นหุ้นส่วนเขาก็ไม่ค่อยโอเคกับเราละ
อืม อืม
ตอนนี้ผมก็เลยออกมาทำเอง
อืม
นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วกับเรื่องเครือข่ายเนี่ยผมเป็นคนที่รักเครือข่ายมาก เพราะว่าเคยได้เงินจาก เครือข่ายในในการที่เราซื้อรถด้วยครับ จากธุรกิจเครือข่าย
อืม
เพราะว่าคิดว่าทำงานประจำคงไม่มีวันที่จะทำได้ครับ แล้วเงินเก็บ ก็ไม่พอ แล้วยุคนี้ครับ บอกว่าเศรษฐกิจพอเพียง แต่ว่า เดี๋ยวนี้ทุกอย่างนะครับ อาหารก๊าซที่เพิ่งขึ้นนะครับ
อืม
หลายๆอย่างนี่แบบ มันสูงขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ เอ่อ รายได้เราอ่ะ มันมีเพดานครับ เรา เราจะทำอะไรให้มันรวยครับ ยุคนี้ถ้าเราไม่ขายยาบ้า
อืม
ใช่ไหมครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ครับ ทำไปก็โดนจับ คนที่คิดสั้นก็ ใช้เงิน
อืม
ไม่ได้ใช้เงินอีก แล้ว โหจริงๆมัน ชีวิตมัน
เจ็บปวดอะ
เจ็บปวดมากครับ แล้วก็ธุรกิจเครือข่ายเนี่ย จริงๆแล้วผมตอนแรกก็ไม่ได้คิดอยากจะมาทำแล้วนะครับ Successmore แล้วก็ธุรกิจไหนก็แล้วแต่นะผมไปมาเป็นร้อยค่ายแล้ว คือไปเยอะมากครับ ไปจนแบบช้ำหมดแล้ว แบบเบื่อหมดไปเป็นแสน พูดตรงเลยว่า คือก็มีคนดูถูกเยอะครับ
อืม
ว่าสร้างภาพ อย่าไปทำเลย มันมัน
อืม
มันสร้างภาพอะครับ อย่าไปทำเลย รายได้
อืม
คนที่เขาได้ตรงนี้เยอะก็หมดไปเท่าไหร่ แต่ว่าผมยังมีความเชื่อครับ ผมมีความศรัทธา เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าผมพูดในเรื่องอิงของศาสนาเนี่ย ผมมีความศรัทธาในเรื่องของ เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเชื่อว่าถ้าวันนี้
อืม
ผมทำดี แล้วผมทำดีกับคนรอบข้าง ผมทำดีกับบุพการี ผมเชื่อว่าวันหนึ่งผมจะสำเร็จ
อืม
สิ่งแรกอะครับ ที่ผมนึกถึง ผมอยากให้เพื่อนๆนึกถึงก็คือบุพการี วันนี้พ่อแม่คุณนะครับ เคย เคยได้อะไรจากที่คุณเคยให้เต็มที่หรือยัง หลังจากถ้าเขาไม่มีชีวิตอยู่แล้วอะครับ ผมมีแม่คนเดียวเพราะว่าผมไม่มีญาติพี่น้องทุกทุกวันนี้ครับก็คือในเรื่องของเราโดนโดนญาติพี่น้องหมดเพราะญาติพี่น้องนะ
อืมค่ะ
วันนี้ก็ไม่เหลือใครแล้วอยู่กับแม่สองคนดังนั้นสิ่งเดียวที่สำเร็จก็คือต้องเป็น Royal Diamond ภายในสามปีรายได้รายได้เดือนละสิบล้านครับสำหรับผม แล้วแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมอยากจะสร้างมูลนิธิอะไรต่างๆเมื่อผมมีเงินผมอยากจะสร้างสร้างสรรค์สังคมนะครับให้มันดีขึ้นให้คุณภาพชีวิตของคนไทยดีขึ้นแล้วก็คนรอบข้างครับไม่ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครครับผมให้กำลังใจครับผมขอให้ทุกคนนะครับสำเร็จแล้วก็ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะให้กับคนที่เป็นคนดีและคิดดีนะครับผมขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จตรงนี้ด้วย
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ